เจ้าก็ขออนุญาตทักทายสำบายดีสุผู้สุคนพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้อง พี่น้องพบพ้อกันอีกคือเก่า ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน เข้าสู่ช่องบุญอ้วน ชาแนล YouTube มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งผูกข้อต่อแขน เดือนสามออกใหม่สามค่ำ ก็เป็นฮีตคองอันเก่าแก่คือกันพี่น้อง ไผเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์แชร์เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งว่าฮีตคองแต่เก่าแต่หลัง เดือนสามเพิ่นก็มีการผูกข้อต่อแขนเปิดประตูเล้าได้มื้อนี้ได้ เป็นมื้อเนาอีกมื้อหนึ่งก็ว่าได้ มื้อนี้ก็พอดีประจวบเหมาะเนาะพี่น้อง กับการผูกข้อต่อแขน คือว่าเอื้อยเพิ่นมาแต่อเมริกา มาแต่เมืองนอกว่าซั่นเถาะไป มาแต่รัฐแคลิฟอร์เนียบ่หรือรัฐอิหยังนี่แหละ ก็จำบ่ได้เนาะ ก็เลยผูกข้อต่อแขนให้เลย มาเบิ่งกันว่าบ้านเราก็มีความยินดีชมชื่นต้อนรับเพิ่นใด ก็ว่าหลายเติบพู้นแหล้ว ก็มีความกระตือรือร้น เว้าโดยเฉพาะแล้วก็แม่นอ้ายเอื้อยน้อง อ้ายเอื้อยน้องเพิ่นนั่นล่ะ ก็ได้จัดงานผูกข้อต่อแขนให้เพิ่นมาเยี่ยมยามบ้าน มาเยี่ยมยามบ้านแล้วก็เมืออเมริกาก็ได้ผูกข้อต่อแขนให้เพิ่น ไปดีมาดี เดินทางปลอดภัยด้วยสวัสดิภาพพะนะวะ ว่าซั่นเถาะ กะทั้งเอื้อยทั้งน้องพ่อแม่พี่น้องก็มาต้อนรับขับสู่อย่างหลวงหลายภายมากเด้พี่น้อง นายบ้านการนำก็ยังตุ้มยังโฮม ยังฮักยังหอมยังฮักยังแพงคือเก่าแหละมาต้อนรับขับสู่ผูกข้อต่อแขนเนาะ <laughs> กะผู้นี้ล่ะเนาะพี่น้อง ดีใจหลายพี่น้อง จนน้ำตาไหลพะนะวะ มาเห็นพี่เห็นน้องอดกลั้นบ่ได้ อันนี้ก็แม่นทางเพิ่นเอื้อยมาเนาะพี่น้อง เพิ่นมาแต่อเมริกา ผู้กำลังผูกแขน กำลัง พี่น้องกำลังผูกแขนให้
จอกจอกหลายอยู่
เพิ่นดีใจหลายดีใจแรงจนน้ำตาไหลพี่น้องเอ้ย มาเห็นบ้านเห็นเมืองเห็นหมู่เห็นคู่เห็นพี่เห็นน้อง กะน้ำตาไหลกั้นบ่อยู่พะนะวะ กะผู้นี้แหละเนาะ เอื้อยมาเดะนี่ อ้าว สบายดีเอื้อย เพิ่นมาแต่อเมริกา สบายดีสบายดี
สองจอกได้ยังอีกจอกหนึ่งยังอีกจอกหนึ่ง
หลังจากผูกคอต่อแขนแล้วก็พากันรับประทานอาหารกินข้าวกินน้ำกินปลาซั้นตั่วบัดนี้ พะนะว่ากินเบียร์พร้อม
ให้เลยเด้หมอนี่ให้
เบียร์ก็หลายส่ำสิกินบัดนี้
เดี๋ยว
กินข้าวสามัคคีแหล้ว เดือนสามออกใหม่สามค่ำ กินกันแหล้วพี่น้องมื้อนี้ หมดมื้อพะนะวะ กินเดือนสามออกใหม่สามค่ำ กินกันผูกแขนพร้อม ยกจอกยกจอกพะนะวะ ยกเหล้ายกเบียร์ <laughs> สำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีเอื้อย เจ้าภาพ เอื้อยเมือง เอื้อยมา สำบายดีไปก่อน บ๊ายบาย พะนะวะ